สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ จี จี ที่ซ่อง Gg พารวย Channel ครับผม อ่ะคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยนะครับผม ฮานอยสุดแยกนอยวันที่แปด เดือนหกปีหกเจ็ดนะครับผม ฮานอยสุดแยกนอยเมื่อวานนี้เข้านอยเดียว เด่นมาสองฮานอยเจาะเข้านอยเดียวนะครับผมเป็นฮานอยปกติ ห้าหนึ่งตรงๆนะ อ่า วี ไอ พี เจาะไม่เข้านะครับออกมาแปดห้านะไม่มีเลย มาดูหน่วยแรกครับผมครับผมเฉพาะกิจ หนึ่งกับศูนย์นะครับผม หนึ่งกับศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งห้าครับผม หนึ่งหก ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งแปด ศูนย์แปด หนึ่งสี่แล้วก็ศูนย์สี่ ตัวฟันนะครับเป็นเลข อืมเป็นเลขเป็นเลข ศูนย์มา ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็หนึ่งสาม ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสามนะครับผม สำหรับนอยเฉพาะกิจนะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อย อ่ะเรามาดูนอยต่อไปกันนะครับผม เมื่อวานหวยลาวพัฒนาผมก็สลบเลย ไม่ไม่ฮานอยสุดอ่าฮานอยสุดไม่เดียวก็สลบ โอ้แบบ ท้อเลยครับผมนะ หลุดแบบนี้แบบท้อๆเลย ฮานอยพิเศษนะครับผมวันนี้ผมให้หนึ่งกับ สามกับหนึ่ง สามกับหนึ่งสามห้า สามเก้า สามศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สามสี่หนึ่งสี่ กันนะครับผมสามแปดแล้วก็หนึ่งแปด วันนี้ขอให้เข้าแบบ สักสามหน่อยด้วยนะวันนี้นะ ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขสาม สามห้าสามเก้าสามศูนย์แล้วก็หนึ่งห้า อืมหนึ่งเก้าดีกว่า สามห้าสามเก้าสามห้าสามเก้าสามศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ฟันสามนะครับผม อ่ะโอเคนะครับก็ ฮานอยพิเศษนะครับจบไปแล้วต่อไปครับผม ฮานอยต่อไปก็จะเป็นนอยปกติ ปกติวันนี้ผมให้สามกับศูนย์ สามกับศูนย์นะครับผมสามหก สามเจ็ด สามแปด ศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปด ตัวกันนะครับผมสามเก้าศูนย์เก้า สามสี่แล้วก็ศูนย์สี่ อ่าพี่ๆจับเม็ดเดียวไปด้วยนะครับสามศูนย์นะ มาจับเม็ดเดียวไว้ด้วยนะครับนะผมให้สามกับศูนย์แล้วก็จับสามศูนย์ไว้ด้วยนะ ทุกนอยเลยนะครับนะทุกนอยเลยนะ ถ้าถ้ามาสามศูนย์นี่ผมนับนะ ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขสาม สามหกสามเจ็ดสามแปด แล้วก็ศูนย์หกนะครับผม สามหกสามเจ็ดสามแปดศูนย์หกนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับฮานอยปกตินะครับผมก็ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมต่อไป ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี เอ่อ วี ไอ พี นะครับผมให้สามกับแปด สามกับแปดก็จะมีสามสอง สามสี่ สามหก แปดสองแปดสี่ แล้วก็แปดหก ตัวกันนะครับผม ตัวกันก็จะมีสามห้า แปดห้า สามหนึ่งแล้วก็สามศูนย์ อ่าแปดห้านี้ออกไปแล้วเอาแปดเอาเป็นแปดสามนะ แปดสามเม็ดเดียว แปดสามนะครับทุกคน ฟันสามนะครับผมสามสองสามสี่ สามหกแล้วก็แปดสี่แปดสอง สามสองสามสี่สามหกแปดสองแล้วก็แปดสี่ อ่ะโอเคนะครับผมก็ จบไปแล้วสำหรับฮานอยนะครับผมเอาสูตรเม็ดเดียวเลยนะครับผม สูตรเม็ดเดียวเลยเนาะ สามฮานอยวันนี้ให้สามนะครับผม สามหนึ่งสามหก สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามห้า สาม เจ็ด สามสี่ ก็ขอให้มีสามมาอยากเล่นสี่น้อยก็ได้นะครับผม ถ้าไม่เล่นสี่น้อยเอาสามน้อยก็ได้นะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี สามหนึ่งสามหกสามแปดแล้วก็สามเก้านะครับผม สำหรับแนวทางก็จบไปแล้วคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ